สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ รับคำท้านะคะ เรารับคำท้ามาแต่ว่าไม่ได้จดจดไว้นะคะว่าท้าคนที่ท้าเรามาคือใครนะคะ แต่ว่าคือเพื่อนนะคะ ก็คือท้ามาว่า รีวิวสกุชชี่แต่ว่ารีวิวอันเดิมนั่นแหละนะ รีวิวสกุชชี่ยังไงก็ได้ให้มันละเอียดที่สุดนะ ให้เร็วด้วยนะ แบบไม่ต้องอันนี้คือแบบไม่ต้องให้เห็นตำหนิก็ได้แบบรีบบีบบีบบีบวาง แล้วก็ต้องเรียงด้วยนะคะ นี่ค่ะ คือคำท้า ก็ถ้าเราทำเสร็จนะคะ เราขอท้าทุกคนที่ดูนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ รีวิวอันนี้ห้ามเกินเจ็ดหรือแปดนาทีนะคะ mini panda bun ค่ะ mini melon bun โดนัท ขนมปังแผ่น ต้องเรียงด้วยนะคะ เรียง ก็ถ้าไม่พูดก็คงจะไม่เป็นไรอะเนาะ โดนัท บัน ปังก้อน เรียง แฮมเบอร์เกอร์ ไอศครีม เค้ก คาบิบาราซาน วะ <laughs> กล้วย mini melon bun จัมโบ้เมลอนบัน แพนด้า ปังแผ่นคิตตี้ medium panda bun ไอศครีม ปันเหลือง เค้ก บัน จัมโบ้บัน ปังแผ่น mini melon โอ้ไม่ใช่ mini panda bun mini melon bun บันแมว บัชบัน โดนัทครีมพับ ขนมปังฝรั่งเศส กล้วย ขนมปังแผ่น จัมโบ้แพนด้าบัน แพนเค้ก เค้ก มินิเรียซอฟ ก็หมดไปแล้วนะคะ อันนี้คือทำถูก ถูกคำท้ามากนะคะ คำท้าที่ได้รับมานั้นก็คือห้ามเกินเจ็ดหรือหก เจ็ด แปดนาทีนะคะ แต่ตอนนี้เราทำได้แค่สามนาที นี่ค่ะ แล้วเราก็ได้เรียงไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะที่รีวิวไปเมื่อกี้นะ นี่ค่ะ เป็นทั้งหมดเลย นี่ อันนี้ก็เรียงไปแล้วนะคะ ขอท้าทุกคนที่ดูนะคะ ให้ให้ทำนะคะ หรือไม่เป็นไม่ว่างหรืออะไรก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรก็คอยติดตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดอ่าไม่ใช่สิ แล้วก็กดแชร์นะคะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย